สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจเป็นยางไซส์ไหน เบอร์อะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีแจ้งราคาทุกไซส์ทุกเบอร์เลยถ้าเกิดที่ร้านมีเนาะพี่เนาะ มีทั้งยางใหม่ยางป้ายแดงค่ะล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ก็มีเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันหน่อยเร็วนะคะ ก็จะมีของฟอร์ดนะมาหลายชุดเลย อีซู Space Cab ตัวเตี้ยนะคะตัวซีบอนขอบ18 ตัว Z นะฟอร์ดมาหลายชุดอยู่พี่ๆนะคะ ตัวสปอร์ตเอเวอเรสต์สปอร์ตนะไทเทเนียมแบบนี้พี่ๆค่ะ แล้วก็มีมาเติมสต็อกไว้หลบรถก่อนนะคะ ที่มาเพิ่ม 265 60 R18 นี่เป็นยางใหม่ยางใหม่ยางใหม่ปลายปี 24 พี่ๆ4เส้น 18,000 บาทเท่านั้นนะ ที่กำลังเปลี่ยนอยู่ก็ใช่ลูกค้ามาเอาชุดโปรนะคะเรียกว่าชุดโปรขอบ 18 AT 002 ปี 24 ยังมีของไหมครับนะคะมีค่ะ 4 เส้น 18,000 บาทเท่านั้น รวมบริการใส่ถ่วงให้ครบ จบราคานี้เลยนะพี่นะนะคะ ตัวนี้เป็น AT 002 เอามาเพิ่มให้พี่ๆอีกนะคะ รู้สึกว่าน่าจะเหลือไม่เยอะแล้วพี่ๆน่าจะเหลือไม่ถึง มันมา 200 อันนี้มาเพิ่มอีก 60 260 เส้นเป็นกี่เส้นเป็นกี่ชุดอะพี่ๆนะคะลูกค้าอันนี้คือออกดีมากลูกค้านะ ถ้าเกิดเราสนใจยางดอก AT แบบว่าสวยๆลูกค้าขาถ้าเสียงไม่ดังเนาะสมรรถนะคือเต็มเปี่ยมทุกเส้นได้ทั้งทางเรียบสายลุยตะกุยได้นะคะ แก้มยางไหลกว้างๆบึกบึนแข็งแรงที่มาได้เลยว่า4เส้น 18,000 บาทเท่านั้น ปี 24อะพี่ขานะคะปลายปี 24 สัปดาห์คือ 40 อัพลูกค้าขานะคะ ที่กำลังเปลี่ยนอยู่ไม่ว่าจะเป็นล้อเดิมนะคะล้อแต่งสไตล์ออฟโรดขอบ 18 ถ้าพี่ชื่นชอบนะมาได้เลยค่ะ ลูกค้า HT ก็มีพี่ๆค่ะไอตัว HT ปี 25 ขอบ 18นะพี่เนาะ4เส้น 21,500 AT 02 ปี 25 ก็มีพี่ๆ4เส้นอยู่ที่ 21,500 ค่ะนะคะ ลูกค้าค่ะนะคะ นี่เลยพี่ๆค่ะ มานะลูกค้าและพรุ่งนี้ร้านเปิดเฉพาะกิจค่ะพุธพรุ่งนี้นะพี่นะปกติร้านหยุดทุกวันพุธเนาะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะพุธพรุ่งนี้เปิดเฉพาะกิจค่ะมานะพี่ๆนะคะ เปิดแต่8โมงถึง5โมงลูกค้าค่ะเพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลนะคะ ก่อนเดินทางไกลเผื่อพี่ๆจะมาใช้บริการเนาะมันก็อีกไม่กี่วันก็จะหยุดยาวแล้วพี่ค่ะนะวันพุธที่ 9 เปิดร้านค่ะนะคะ มานะลูกค้าปกติหยุดเนาะ พรุ่งนี้กรณีพิเศษนะมีลูกค้าหลายท่านอยู่นัดไว้นะคะ ว่าจะมาวันพุธเพราะว่าวันที่ 10 11นะคือจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะพี่ๆค่ะนะคะ ใช้เวลาติดตั้งค่อนข้างรวดเร็วใครที่จะนัดคิวมาได้เลยพี่ๆนะคะ อ่ะคู่กันเลยยางขอบ18นะคะ Fortune นะคะ Fortune คันนี้ Leader นะคะอยากพี่เขาเลือกเป็น265 61 18 HT วิ่งทางเรียบใช้ในเมืองนะคะอันนี้คือลูกค้ามาจากนครปฐมพี่ๆนะคะนครปฐมนี่หู number one ลูกค้านะคะนครปฐมลพบุรีและอื่นๆนะคะพี่ๆ สี่เส้น 21,500 สต็อกมีพร้อมเลยค่ะลูกค้าขานะคะขอบ20ก็ไปดี มาอีกแล้วลูกค้าพี่ๆนะคะลูกค้าทยอยมาได้เลยพี่ ขอบ18มีพร้อมมากยางขอบ18ขอบ17กระบะหรือเป็นรถอเนกประสงค์นี่รถเยอะนะคะรถเยอะเบอร์นี้ขายดีนะคะเป็นไซส์ที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยพี่ๆเพราะฉะนั้นนะคะกล้องหาสินค้าราคาโปรพิเศษมาให้พี่ๆนะในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต้องบอกอย่างนี้นะพี่เนาะ นี่เลยค่ะลูกค้าก็จะตั้งเป็นแถวนะคะให้ลูกค้าได้เลือกแบบนี้เลยสนใจเป็นไซส์ไหนเพิ่มเติมพี่สามารถทักแชทหาแอดมินนะคะขอรายละเอียดได้ถ้าเกิดว่าสินค้าตัวไหนมีเยอะพี่ไม่ต้องจองลูกค้าขา walk in มาได้เลยนะยางล็อกโค265 Grantech AT 25นะแก้มยางตัวหนังสือสีขาว4เส้น 17,500 บาทปี24ยังอยู่นะพี่นะน่าจะมีอยู่ 1-2 ชุดลูกค้าขาแล้วก็จะมีปี5มาแล้วด้วยปี5อยู่ที่ 19,500 บาทตกใจหมดเลยอะ แป๊บนึงค่ะลูกค้านะคะพี่ๆตามมาทางนี้ก่อนจ้านะคะ265 57ไหมพี่265 57 AT 001นะคะอัปเดตให้ลูกค้าก่อน4เส้น 14,000 บาทนะคะตัวนี้นะ AT 001ค่ะวันนี้ลูกค้านัดมาอยู่นะคะแต่ว่าพี่เขาก็ลังเลบอกว่า เสียดายนะจะเอา AT 001หรือว่าจะเป็น HTD นะ2จิต2ใจลูกค้านะคะ น้องก็บอกว่าเอางี้ลูกค้านะคะเอาคู่หน้าเป็น AT ไหมคู่หลังเป็น HT นะคะ ลูกค้าบอกไม่ได้ <laughs> มันก็ไม่ได้จริงๆอะพี่นะโอ้ยก็พูดไปอย่างนั้นละพี่นะคะมันไม่ได้ลูกค้าก็ตัดสินใจก็เลยบอกว่าพี่มาหน้าร้านนะมาหน้าร้านดีกว่าเนาะแบบเห็นสินค้าเผื่อแบบจะเปลี่ยนใจนะตัว HT ก็ใช้วิ่งทางเรียบนะใช้ในเมืองนะคะตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่า ทนทั้งคู่ลูกค้าค่ะเลือกตามประเภทที่ตัวเองใช้งานให้เหมาะกับตัวเองเนาะลูกค้าถ้าเกิดต่างจังหวัดออกใช้งานบ่อยนะไปทางไม่เรียบทางขรุขระตัว AT จะดีกว่าเพราะว่าต้านทานการสึกหรอได้ดีกว่านั่นเองนะคะลูกค้าแต่ใช้ในเมืองวิ่งทางเรียบคือตัว HT ตอบโจทย์มากกว่าลูกค้านะคะตัว HT มีทั้งปี 24 และปี 25 ปี 24 อยู่ที่ 15,500 บาทสัปดาห์ที่เท่าไหร่เนาะปี 24 สัปดาห์ที่ 40 ขึ้นลูกค้าขาแล้วก็ปี 25 ประมาณ 05 06 ประมาณนี้นะพี่นะ4เส้นอยู่ที่ 17,500สำหรับปี 25 นี่คือ 265 65 R17 นะคะลูกค้า265 65 17 เบอร์นี้เลยพี่ๆนะโยโกฮาม่ายังอยู่ค่ะโยโกฮาม่านะพี่นะโยโกฮาม่า G94 4เส้น 13,500 นะคะ 13,500 เท่านั้นยังอยู่หลายชุดอยู่พี่ขามานะก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลนี้แวะมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางหรืออย่าลืมตรวจสอบเช็คนะคะสภาพรถนะช่วงล่างนะยางเป็นส่วนสำคัญเลยพี่ยางเป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่า สัมผัสถนนเท่าฝ่ามือสิ่งที่จะสัมผัสถนนคือยางรถยนต์เพราะนั้นอยากให้ลูกค้าให้ความสำคัญมากๆไม่แพ้เครื่องยนต์หรือส่วนอื่นใดๆนะสำคัญทั้งหมดนะ ตัวนี้นะพี่ G94 เนี่ยคือ 13,500 บาทค่ะนะคะ ตัวไหนอีกที่จัดโปรตอนนี้โปรทุกไซส์เลยพี่ถ้าเป็นยางใหม่ ติดรถ standard เนาะพี่เนาะ ขอบ 20 ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวอ้อมไปทางด้านหลังดีกว่า ลูกค้า 265 50 R 20 Grandtech PT 3A วันนี้นี่ไปหลายชุดแล้วพี่ๆนะคะ265 50 R 20เนาะเบอร์นี้ไซส์นี้เลยสีเส้นอยู่ที่ 16,000 บาท ลูกค้าค่ะ ลูกค้าแบบมาแล้วแบบ ที่แรกลูกค้าคิดว่าได้2เส้นพี่ลูกไม่ได้2เส้นลูกค้าได้ไป4เส้นพี่ค่ะ4เส้น 16,000 บาท265 50 R 20นะคะ ลูกค้าเนาะถ้าเกิดว่ามันประหยัดมันช่วย save ในค่าใช้จ่ายลูกค้าค่อยมานะพี่นะ4เส้น 16,000 บาท Dunlop Grandtech PT 3A Legender Leader นะคะ GR Sport ลูกค้าหรือว่าขอบ 20 ทุกรุ่นทุกค่ายได้เลยพี่ๆนะราคาดีมากๆที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น215ค่ะลูกค้า215 70 R15 เปลี่ยนมาแล้วครับบริการดีมากขอบคุณนะคะพี่นพรัตน์ขอบคุณนะคะ10,000 โลลูกค้าพี่นพรัตน์อย่าลืมแวะมาสลับล้อยางนะพี่นะลูกค้าจะได้เช็คสภาพยางให้ลูกค้าด้วยเนาะว่าเป็นไงนะคะหน้ายางเฮ้ยพี่วิ่งทางแบบนี้นะคะเราก็จะได้เก็บเป็นข้อมูลเพื่อจะได้ไปพัฒนาหรือไปบอกต่อลูกค้านะคะก็เป็นการเก็บข้อมูลด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาสลับยางจะได้เห็นว่าอ๋อยางแบบนี้มันจะทนหรือว่าวิ่งในลักษณะทางแบบไหนก็เวลาน้องแอดมินถามพี่ก็ให้ความร่วมมือตอบน้องหน่อยนะคะลูกค้า195 60 R15 พี่หนูหนูมีแต่185ค่ะพี่นะคะ185 60 R15 ใส่เทียบเท่าได้นะพี่นะคะลูกค้าใช้อะไร Vios ไหมยาริสหรือว่ารถอื่นๆนะคะสามารถใส่เทียบเท่าได้เลย185 60 R15 มีหลาย choice ด้วยพี่ๆนะเดี๋ยวขอแวะทางนี้ก่อน255 70 R16 ค่ะ Bridgestone Dueler HT 685พี่ๆค่ะตัวนี้ไซส์นี้นะใส่เทียบเท่านะคะ245ใส่เทียบเท่า265 70 R16 ได้เลยอันนี้เชียร์เลยลูกค้าค่ะเพราะว่าได้ราคาดีด้วยและ Bridgestone รุ่นนี้ค่อนข้างทนอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงมากทรงตัวได้ดีเยี่ยมนะคะตัวนี้นะ4เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทพี่ๆยางปี24นะลูกค้ายางปี 2024 ใช้ยาวเลยพี่ๆนะคะไม่มีผลต่อการใช้งานยางปี24ตัวนี้ยางมีรับการให้เหมือนเดิมพี่ๆค่ะประหยัดช่วย save ไปค่าใช้จ่ายไปเลยหลายพันถ้าเกิดพี่ใช้245เนาะ265ก็ด้วยนะคะ70 R16 ค่ะใส่เทียบเท่าได้เลยนะพี่นะตัวนี้นะคะ185พาพี่หนูไปดู185ดีกว่า ลูกค้าขาพี่หนูใช้เป็นรถอะไรน้องแนะนำให้นะคะลูกค้า185ก็มีตั้งแต่เดตันอยู่ที่ 5,800 Dunlop อยู่ที่ 7,000 โยโกฮาม่าก็ดีพี่ โยโกฮาม่าอยู่ที่ 7,900 เดี๋ยวก่อนที่จะพาพี่นุไปดูรถเก๋งนะพี่เนาะ ให้ชมนะคะถ้าเกิดว่าเป็นล้อเดิมเนี่ยใส่ยาง AT มันจะแบบไหนมันจะดูแบบว่าทรงสวยพี่ๆนะคะเพราะว่าไหล่มันจะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วตรงมันจะมี safeguard ของแก้มยางด้านข้างด้วยพี่นะคะไหล่มันทำมาขนาดนี้เลยดอกยางนะพี่นะตัวนี้เสียงไม่ดังลูกค้านะคะ4เส้น 18,000 จัดโปรอยู่ปี 2024 นะคะสัปดาห์คือ 40 up แล้วก็อย่างชุดนี้สัปดาห์ที่ไหนเนาะให้พี่ดูก่อน สัปดาห์ที่ 44 พี่ถ้าเกิดว่าปี 2025 จะอยู่ที่ 21,500 บาท แล้วลูกค้าดูดอกยางนะ ดอกยางสวยน่าใช้มากเลยนะคะสมรรถนะคือตอบโจทย์การใช้งานทั้งทางเรียบสายลุยตะกุยได้นะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคือเนาะพี่แนะนำลูกค้าค่ะตัวนี้เลย 18,000 บาทเท่านั้นนะคะ ให้ลูกค้าได้ดู ถ้าใส่กับล้อแต่งก็สวยล้อแต่งสไตล์ออฟโรดหรือจะเป็นล้อแต่งล้อซิ่งนะคะอยากจะได้ยางดีๆชุดหนึ่งแนะนำ AD 2นะคะเป็นทางเลือก ลูกค้ามาเปลี่ยนยางวันนี้สำหรับ รับส่วนลด ได้เลยนะคะ ลูกค้าโอ้โหเมื่อวานไปทานมาแล้วนะส่วนลด 10% ลูกค้าไปนะคะถ้าเกิดว่าหิวข้าวแวะมาที่เปลี่ยนยางที่ร้านแล้วเนาะอยู่ใกล้ๆค่ะร้านอาหารอร่อยมากเป็นอาหารฟิวชั่น พี่แวะไปได้เลยครัวนาริมคลองนะมีส่วนลดให้ 10% บอกว่ามาจากร้านตอเจริญการยางแล้วพี่เนาะนะคะพี่ไปได้เลยอร่อยมากลูกค้าแล้วบรรยากาศดีด้วย นะคะลูกค้าเดี๋ยวพาพี่นุไปดู พาพี่นุไปดูยางรถเก๋งก่อนนะคะยางรถเก๋ง อันนี้ลูกค้าเลือกเป็น HT นะคะ HT 684 นี่คือใช้ในเมืองนะคะวิ่งทางเรียบคือตอบโจทย์เพราะฉะนั้น ตัวตั้งคู่เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบก็ย้ำน็อตด้วยประแชปอนค่ะนะคะ เดี๋ยวพาพี่นุไปดูยางขอบ15ก่อนนะ ยางขอบ15มีโยโกฮาม่าพี่ขาถ้าเป็นรถเก๋งนะโยโกไม่แพ้ใครแน่นอนลูกค้า185 60 85 4เส้นจะอยู่ที่ 7,900 นะคะพี่นุนะตัวนี้ใส่เทียบเท่าได้เลยแนะนำเป็นทางเลือกนะพี่นะแล้วก็มีเดตัน by Bridgestone นะคะก็ใช้งานได้ลูกค้านะ185 60 85เผื่อมีรถหลายคันตัวนี้เป็นทางเลือกได้เนาะราคาเบาๆ4เส้นอยู่ที่ 5,800 พร้อมบริการติดตั้งให้ครบจบราคานี้เลยนะคะแล้วก็ Dunlop ล่ะ Dunlop ไปได้เลยลูกค้าค่ะ Dunlop จะเป็นรุ่น NSF EC 300พัทนะนุ่มเงียบประหยัดน้ำมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยพี่ตัวนี้นะลูกค้าขาติดมากับยาริสวีออสนะตัวนี้ศูนย์เลือกใช้พี่ๆนะคะดีลูกค้า4เส้นจะอยู่ที่ 7,000 บาท 7,000 บาทเท่านั้นพี่ๆนะคะมี3 choice เนาะนะคะเดตัน 5,800 นะโยโก 7,900 Dunlop อยู่ที่ 7,000 พี่ๆเลือกได้เลยนะคะหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางดีแม็กพร้อมยางก็จะมีซิตี้ตอนนี้มีซิตี้ตัวเริ่มต้นนะจะเป็นตัว V ขอบ15หมื่นนิดๆลูกค้าขาแล้วก็ตัวมี SV นะคะมัดจำ1ชุดนะคะถ้าเกิดมีของเข้าไปน้องจะรีบอัปเดตให้นะพี่นะตัวนี้นะคะ อยู่ที่ก็หมื่นต้นๆลูกค้าเนาะ อีซูสเปซแคป อีซูสเปซแคปเหลือหนึ่งว่าลูกค้าเหลืออย่างนั้นหนึ่งอย่างละหนึ่งเท่านั้นอีซูสเปซแคปจะเป็นสีบอลนะพี่นะตัวท็อป X Series ไล่ตามลำดับเลยนะคะต่างกันที่ตรงไหนแน่นอนพี่ต่างกันที่ราคานะคะเพราะว่าเหมือนรถรุ่นรถเลยพี่มีตั้งแต่รุ่นท็อปนะรุ่นตัว ท็อปตัวรองท็อปนะคะตัวท็อปที่สุดปัตตภีก็มีลูกค้าราคาก็ไล่ตามลำดับไปเลยนะคะตัวนี้จะอยู่ที่ 14,000 บาทจบจากราคานี้รวม turn แม็กเดิมของลูกค้านะคะตัวท็อป two-tone 16,500 รวม turn แม็กเดิมนะคะและตัว X Series 16,000 รวม turn พี่ๆขานะต่างกันที่สีแม็กแล้วก็ราคาเท่านั้นสเปคยางคือติดมาอันเดียวกันพี่ๆเลือกได้เลยนะพี่นะตัวนี้นะคะลูกค้ามีฝาโลโก้มีน็อตแท้ศูนย์เปลี่ยนให้เสร็จสรรพเลยนะคะพรุ่งนี้ร้านเปิดนะพี่นะเปิด GPS มาได้เลยนะยางป้ายแดงต่อเจริญการยาง อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรอเอารถลงนะพี่เนาะนะคะลูกค้าก็มารอใช้บริการหลายคันไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนยางนะเป็นแม็กพร้อมยางพี่สนใจมาเลยยางนะมีโปรทุกไซส์นะคะณตอนนี้เลยพี่เนาะ2 3 5 6 5 16ค่ะพี่สี่เส้น 11,000 นะคะ 11,000 สี่เส้นเป็น Bridgestone Duravit R660A ตัวนี้นะคะกระบะตัวเตี้ยถ้าบรรทุกหนักแนะนำพี่จะได้ยางหน้ากว้างนะคะสมรรถนะคือดีเยี่ยมตัวนี้เนาะพี่ลองดูนะแล้วก็รถตู้โดยสารรถตู้ทึบนะคะตัวนี้บรรทุกของได้ดีลูกค้าค่อนข้างแข็งแรงค่ะ Made in Japan นะคะสำหรับ Bridgestone รุ่นนี้แม็กถอดพร้อมยาง EV Next Gen มีไหมมีเยอะมากลูกค้าค่ะเดี๋ยวหนูพาไปชมนะEV มีทุกรุ่นเลยแล้วราคาดีพี่ใช้ขอบ 20 อยู่แล้วไหมหรือว่าเป็นขอบ 18 พี่ถ้าเป็นขอบ 20 นะคะอุ้ยไม่ใช่ขอบ 20 ลูกค้า Ranger 18 ก็ด้วยเอเวอเรสต์ขอบ 20 ทุกรุ่นเลยตอนนี้มีจัดโปรเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันจบจ่ายที่ 15,000 บาทลูกค้าพี่ฟังไม่ผิดนะนี่พี่นะพี่ใช้ขอบ 20 ไหมตอนนี้ ถ้าใช้ Ford Ranger ขับเดิมเน้นใช้งานพี่โอ้โหราคาดีมาก 15,000 ลูกค้าอันนี้คือตัวสปอร์ตนะพี่นะ ไทเทเนียมไทเทเนียมอยู่นี่ค่ะนะคะไทเทเนียม 15,000 ขอบ 20 พี่มาเลือกเอาเลยนะเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันลูกค้าขาพี่จะเอาลายไหนก็ได้มันจะมีไทเทเนียมเนาะตอนนั้นคือไทเทเนียมนะตัวนี้สปอร์ตพี่ๆนะคะ 15,000 เท่านั้นลูกค้าจะได้ล้อใหม่ยางใหม่ ว้ายพี่คะ แป๊บนึงนะคะลูกค้า แป๊บนึงนะพี่สวยค่ะลูกค้าได้ล้อใหม่ด้วยพี่แล้วราคาดีมากพี่รอหนูแป๊บนึงเดี๋ยวหนูรับลูกค้าก่อนกี้รับลูกค้านะโอเค นี่นะลูกค้ายางปลายปี24ลูกค้ามีปี25แล้วก็มีถ้าเป็นปี25ลูกค้าจะเพิ่ม budget อีกนิดหน่อยนะคะลูกค้านะคะพี่ 15,000 พี่ได้ล้อใหม่ราคาเป็นไงลูกค้าเหมือนซื้อยางแล้วแถมแม็กเลยยางคู่ตัวทุกชุดค่ะนะเป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์นะถอดก่อนใช้งานจริงถอดก่อนส่งมอบรถลูกค้าขาเส้นสีตุ่มน้ำยางคืออยู่ครบให้พี่ๆได้เห็นแบบนี้เลยนะคะอย่างนี้คือใหม่มากลูกค้านะคะใหม่มากจริงนะคะ มีขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นนะคะสวยลูกค้าคัดมาให้แล้วค่ะพี่ๆขานะคะไทเทเนียมก็สวยเดี๋ยวให้พาพี่ไปดูไทเทเนียมก่อน เนาะแล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวอะไรนะ Wildtrak เหรอพี่ขอบ20อ่ะลูกค้าจะเป็นสี two-tone เหมือนกันนะนั่นก็สวยนะคะลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ที่ขายดีนะพี่นี่เลยลูกค้าถ้าไม่ได้จัดโปรตัวนี้จะราคาสูงกว่าเพื่อนนะคะจะราคาสูงกว่าเพื่อนนะคะ นะพี่นะส่วนตัวนี้ก็เป็นยางขอบ18ที่มาเพิ่มให้วันนี้265 68 AT 002 4เส้นอยู่ที่ 18,000 บาทลูกค้าคะ ไปเลยจ้าลูกค้าอะไรนะอีซูไฮเนอร์พี่อีซูไฮเนอร์เนี่ยขายดีมากนะลูกค้าปล่อยให้ของขาดไม่ได้เลยเพราะว่าฐานลูกค้านั่นคือใช้เยอะมากพี่ๆค่ะไฮเนอร์จาก16เนาะข้ามมา17กำลังดีใช้งบประมาณ ไม่เกินงบเอางี้ดีกว่าลูกค้ายางคู่ตัว Dunlop พี่จบจ่ายที่ 15,000 บาทได้ล้อใหม่ยางใหม่พร้อมทั้งมิลลิ่ง4ล้อเปลี่ยนฝาดุมรถแท้ศูนย์ลูกค้าค่ะเหมือนคันนี้เลยคันนี้คือเดิมขอบ16เนาะพี่สังเกตเห็นไหมว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นฝาครอบหลุดหลวมหล่นหายนะเป็นเรื่องปกติตามอายุการใช้งานนะคะพี่ๆเนาะวันนี้ถึงรอบเปลี่ยนยาง แนะนำเป็นทางเลือกพี่มาเอาแม็กพร้อมยางยกชุดนะลูกค้าขาเพราะล้อรุ่นใหม่ๆไม่มีฝาครอบแล้วเป็นอลลอยชิ้นเดียวกันเลยใช้น็อตยึดจากด้านนอกนะพี่นะแข็งแรงทนทานรักษาง่ายด้วยมีทั้งยางคู่ตัว Bridgestone และยางคู่ตัว Dunlop นะคันนี้พี่เขาเลือกเป็นยางคู่ตัว Bridgestone เป็น Hi-Lander นะคะลูกค้า Hi-Lander เนี่ยคือล้อลายเดียวกันเลยถ้าเป็นล้อ MU-X ยางติดมาเป็น Dunlop ลูกค้าขามี2ราคานั่นเองอันนี้ 19,000พี่เขาเลือกเป็นยางคู่ตัว Bridgestone นะพี่เนาะพี่เห็นไหมน้องถอดฝาครอบออกแล้วนะคะถอดฝาครอบออกแล้วเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ไม่มีฝาครอบนะคะอย่างนี้เลย ขอบ16พี่ วิสุทธิ์เบอร์อะไรพี่ขอบ16แม็กพร้อมยางไหม เป็นรถรุ่นไหนนะคะแจ้งน้องได้เลยนะหรือเป็นยางไซส์ไหนนะเดี๋ยวพาไปชมพี่ๆนะยางขอบ16ถ้าเป็นรุ่นนี้ Hi-Lander ใช่ไหมพี่มีหรือเปล่ามีค่ะนะคะเฉพาะยางมีก็จะเป็นเบอร์245แล้วพี่เนาะ245 70 R16 Bridgestone AT 002 4เส้นจะอยู่ที่ 16,500 บาทจัดพอแล้วลูกค้าค่ะพี่ๆ เดี๋ยวจะพาพี่ไปดูถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้เฉพาะยางจริงๆน้องก็มีเดี๋ยวหนูพาชมนะพี่นะตัวนี้ยิ่งประหยัดยิ่ง soft ลูกค้าสมมติว่าไม่เอาพี่จะเอาแม็กเดิมพี่ตามมานะลูกค้า255 70 R16 เมื่อวานขายดีมากพี่ๆนะ4เส้นจะอยู่ที่ 12,000 บาทลูกค้า 12,000 บาทเท่านั้น Bridgestone Dueler HG 685ลูกค้ารุ่นนี้นะทนนะคะ ทรงตัวได้ดีเยี่ยมสีร่องลึกแบบนี้เลยนุ่มเงียบลูกค้าขานะสมรรถนะดี255 70 R16 สมมุติว่าหุยพี่อยากได้ล้อเดิมเอาตัวนี้พี่ใส่เทียบเท่า245ใส่เทียบเท่า265 70 R16 ได้เลยอยู่ระหว่างกลางหน้ายางหายไปบวกลบข้างละ5มิลพี่ประมาณ1เซนโดยประมาณเนาะลูกค้าเนาะนะนอกนั้นเหมือนเดิมพี่ๆที่สำคัญเพิ่มเติมคือลูกค้าได้ราคาในแบบย่อมเยาพี่4เส้น 12,000 บาทเท่านั้น 12,000 บาทลูกค้านะคะคุ้มแบรนด์ชั้นนำค่ะยางยังมีรับประกันเหมือนเดิมยางปี 2024 ก็จริงลูกค้าค่ะแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานอย่างใดเลยนะยางถูกเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมลูกค้าค่ะนะยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมลูกค้านะคะลูกค้าประหยัดไปหลายพันพี่ๆนะลูกค้า เนาะ16ตัวไหนที่พี่ถามเนี่ยหนูพาพี่ดูไปถูกตัวหรือเปล่าลูกค้าตัวเตี้ยหรือเปล่าอีซูตัวเตี้ยไหมถ้าเป็น215 70 R16 นะพี่นะ215 70 R16 มียาง Bridgestone Duravit ถ้าเป็น Bridgestone Duravit เนี่ยจะเป็นตัวเตี้ยนะพี่เนาะหรือว่าพี่จะดูตัวนั้นอาพาพี่วนไปดูอีกรอบนึงสิ ข้องใจแล้วเนี่ยลูกค้า16พร้อมแม็กตัวไหนพี่ตัวเตี้ยตัวสูงโตโยต้าอีซูฟอร์ดนิสสันบิ๊กเอ็มนะคะลูกค้าบอกหนูทีนะคะพี่ๆบอกหนูหน่อยเราจะได้แบบว่า นะคะพาลูกค้าได้ชมได้ถูกต้องเนาะ215 70 R16 นะคะ Bridgestone Duravit 215 65 R16 ค่ะสี่เส้นอยู่ที่ 12,500 บาทนะเป็นยางใหม่ปี 2025 พี่ๆนะราคาดีดีลูกค้า Bridgestone Duravit ด้วยเนาะบรรทุกได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วนะขอบ15นะคะสเปคนี้ก็มี215 70 R15 อยู่ฝั่งนู้นนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูแจ้งราคาไว้ก่อนนะมีเหมือนกันนะคะอันนี้โซนทางนี้จะเป็นขอบ16พี่ๆนะ70ซีรีส์60ซีรีส์70พี่เลือกได้เลยราคาเท่ากันถ้าเป็น Hyundai VP ก็ซีรีส์70ไปนะฝั่ง Isuzu ก็ซีรีส์70ไปแต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ด้วยเนาะบางคนก็อยากจะได้ซีรีส์70มันสูงขึ้นมาหน่อยแบบนี้ลูกค้าแต่บรรทุกหนักก็เอาซีรีส์65ไปอย่างที่รถตู้ใส่กันคือนิยมเป็น65มากกว่านะคะพี่ๆลูกค้า4เส้น 12,500 บาทเท่านั้นเป็นสินค้าราคาโปรโมชั่นค่ะลูกค้าขานะคะ พี่ๆนะคะ ฟอร์ดมีเยอะอยู่นะลูกค้าขานะคะนี่เลยฟอร์ดจะเป็นตัวสปอร์ตนะมีหลายชุดลูกค้ามาเลือกได้เลยเก่าแลกซื้อใหม่ พี่จำคอนเซ็ปต์เลยนะเก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันจบจ่ายที่ 15,000 บาทยางปลายปี 2024 นะคะมาเลือกได้เลยทุกลายเนาะเรนเจอร์ขอบ 18 นะคะเอเวอเรสต์18เอเวอเรสต์ขอบ 20 ทุกรุ่นนะคะพี่ไม่มีแต่แรปเตอร์ลูกค้าขาไม่มีนะคะลูกค้าแรปเตอร์ไม่มีเลยที่ร้านไม่เคยมีแรปเตอร์เลยสักกระชุดหนึ่งไม่เคยมีกับเขาเลยทำไมถึงพี่ ตัวเตี้ยครับอ่ะทีนี้พี่พิสุทธิ์ได้แล้วขอบ 16 มีไหม16 พร้อมแม็กนะคะตัวเตี้ยครับอ่ะทีนี้ว่ารู้แล้วว่าขอบ 16 ตัวเตี้ยทีนี้ว่าเป็นรถค่ายอะไร นะคะเป็นรถค่ายอะไรนะคะพี่วิสุทธิ์พิมพ์มาบอกหนูที่อีสุแบบนี้สั้นๆลูกค้าไม่ต้องพิมพ์เยอะโตโยแบบนี้โตโยต้า <laughs> อะไรอีกที่เป็นบิดตัวเตี้ยนะคะมีแค่นี้เนาะลูกค้าค่ะเชฟแล้วก็อะไรอีกฟอร์ดนะพี่พิมพ์มาสั้นๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อ RS ขอบ 20 ค่ะพี่ๆเหลือ 2 ชุดเนาะลูกค้าตัวนี้นะคะถ้าเป็น RS ยางคู่ตัวเนี่ย38,000ลูกค้ายางเป็น Bridgestone นะคะถ้าเป็นยางคู่ตัวยาง Bridgestone 265 50 R 20 ค่ะพี่ชุดละ 38,000ลูกค้าต้องการเฉพาะยาง4เส้นเนาะพี่เนาะเอาไปเลยจ้ะ4เส้น 22,000 บาทนะคะตัวนี้ ใส่รถตู้ ปรบมือให้พี่วิสุทธ์ก่อนนะคะลูกค้าค่ะนะปรบมือก่อนเพราะว่าครบแล้วทีนี้ได้ข้อมูลครบ ถ้วนนะครบถ้วนเลยนะ สรุปว่าไม่มีลูกค้าค่ะล้อใส่รถตู้ขอบ16เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่นะไม่ซีเรียสใส่ล้ออีสูได้แต่มันต้องมีการ milling ขยายบ่านิดนึงเนาะพี่เนาะเดี๋ยวหนูพาพี่วิสุทธ์ไปดูนะคะตัวนี้ RS ขอบ20จับคู่กับยาง goodyear ลูกค้าค่ะไปค่ะนะ ไป หาพี่วิสุทธ์ก่อน อีสุโอ้ใส่รถตู้อีสุไปค่ะลูกค้าค่ะนะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะ milling เนาะขยายบ่าค่ะแต่ขยาย อยู่ใน ยังไงเขาเรียกว่ามัน center ยังใต้อยู่ลูกค้าขานะคะออกนิดนึง นะคะบ่ากลางหนูก็จำไม่ได้พี่ๆนะคะหนูจำไม่ได้ว่าเขาขยายออกไปกี่มิลอะไรแบบนี้เนาะลูกค้าเนาะนะคะแต่ไอ้ที่เรา milling ไฮเลนเดอร์เนี่ยคือให้มันลึกนะเพื่อหลบหัวเราแต่เนี้ยคือขยายบ่ารับน้ำหนักกันนะคะให้มันกว้างขึ้นเพื่อจะใส่บ่ารถตู้ให้มันพอดีแบบนี้พี่ๆหนูพูดถูกไหมอ่ะลูกค้านะคะถ้าเกิดเราพูดไม่ถูกต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะลูกค้าคะอันนี้จะเป็นอีซูเริ่มต้นเลยพี่วิสุทธ์นี่คือใช้ล้อแม็กอยู่แล้วไหมใช้ล้อแม็กอยู่แล้วเนาะ เอาเก่ามา turn ไหนจะใช้14,000 14,000บวกค่า milling ไป 1,000 เป็น 15,000 รวม turn แม็กเดิมของพี่วิสุทธ์นะลูกค้าขานะคะอันนี้พี่วิสุทธ์ก็จะใช้เงิน 17,500 รวม turn แม็กเดิมนะถึงรอบเปลี่ยนยางแล้วมาได้เลยขอให้เป็นอลลอยเหมือนกันอันนี้คือรวม milling ให้แล้วลูกค้าจะได้ไม่แบบว่าเฮ้ยมันเท่าไหร่นะอะไรอย่างนี้ลูกค้าอันนี้คืออยู่ที่ 17,000 รวม milling นะรวมใส่มีโลโก้รู้สึกว่าจะมีโลโก้โตโยต้าเปลี่ยนให้ด้วยนะลูกค้าตัวนี้นะ เปลี่ยนให้ฟรีเลยในชุดล้อพี่ๆนะคะตัวนี้ ยางอยากขมอีสุขอบ18เดิมครับ อยากชม หนูอ่านตามไม่ค่อยดีพี่อยากชมอีสุขอบ18อ่ะตัวนี้นะคะ พี่วิสุทธ์นี่แสดงว่าเน็ตกระตุกแล้วนี่ เมื่อกี้น้องบอกยางไปแล้วนะบอกราคาไปแล้วพี่วิสุทธ์นะ เริ่มต้นเอาเริ่มต้นละกันเริ่มต้นอยู่ที่15,000 บาทค่ะพี่วิสุทธ์นะรวม milling รวม turn แม็กเดิมของพี่ด้วยนะสีบอลอ่ะลูกค้านะนอกนั้นก็ลูกค้าก็มาชมหน้าร้านได้เลยนะคะอีซูขอบ18ใช่ไหมพี่เอาเฉพาะยางเนาะลูกค้าตัวนี้ 19,000พี่ค่ะ265 60 88นะคะปี24ปี25 21,500ในส่วนตรงนี้จะเป็น HT พี่นะเป็น HT นะคะวิ่งทางเรียบใช้ในเมืองเอาตัวนี้ไปถ้าไหลกว้างๆเลยร่องลึกๆนะคะต้านทานการสึกหรอได้สูงพี่ออกต่างจังหวัดออกใช้งานบ่อยเอาตัวนี้ AT นะคะขายดีมากลูกค้าปี24 4เส้นอยู่ที่ 18,000 ปี25ที่ 21,500นะคะนี่คือ ราคายาง4เส้นนะคะนี่คือราคายาง4เส้นเนาะอ๋อลูกค้าจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางแม็กพร้อมยางมีตัวท็อปด้วยลูกค้าหันมาอีกทีนี่เสร็จแล้วนะพี่บีนะไฮเลนเดอร์จะเสร็จแล้วลูกค้าขานะแม็กพร้อมยางอีซูขอบ18อุ้ยนิสสันพี่นะแวะก่อนลูกค้าค่ะพี่แวะกับหนูก่อนนะคะนิสสันยางขอบ18รอบนี้ลูกค้าเลือกเป็น AT 0.2 ค่ะปี24ลูกค้า18,000 18,000เท่านั้นนะได้ยางแบบสายลุยตะกุยได้นะคะใช้งานได้หลากหลาย ใช้งานได้หลากหลายจริงๆพี่นะคะถ้าเป็น AT รุ่นนี้เนาะเสียงไม่ดังด้วยนะคะ ราคาดีด้วยหุ้ย ไปดูขอบ 18 ล้อขอบ 18 E 0นะพี่เนาะเอาตัวไหนดีตัวเริ่มต้นไหมลูกค้าตัวนี้นะคะ22,000ลูกค้าขานะคะแม็กพร้อมยางเลยแม็กพร้อมยางรวมทอนเก่านะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปแล้วนะลูกค้าตัวนี้ไม่ต้องมีลิงเปลี่ยนค่ะฝาดุมก็สามารถติดตั้งได้เลยจะอยู่ที่ 27,000ค่ะยางปลายปี 2024 นะพี่นะตัวนี้นะลูกค้านะในปี 25 จะเพิ่ม budget อีก 1,000 อยู่ที่ 28,000ลูกค้าค่ะตัวที่ขายดีที่สุดเลยก็คือตัวนี้พี่ๆนะคะอยู่ที่ 15,000 จบจากราคานี้เลยนะคะมินลิ่งให้ทั้ง4ล้อเลยเปลี่ยนฝาดุมอะไรให้เสร็จสับอย่างคันนี้ลูกค้าแต่ว่าคันเนี้ยพี่เขาเลือกเปลี่ยนเป็น Bridgestone นะ 19,000 จบจากราคานี้เลยเป็นรุ่นที่ทางร้านขายดีมากเพราะว่ารถใช้เยอะค่ะ อีซูไฮเดอร์เนาะส่วนใหญ่ใช้16นะคะแล้วก็มา17นี่แหละพี่ๆนะคะเพราะว่าแม็กพร้อมยางรุ่นใหม่17แล้วไป18เลยนะคะลูกค้า16ไม่มีถ้า16ก็จะมียางอยู่ยางรองรับ245หนูมี AT นะลูกค้านะ4เส้น 16,500 พี่ๆนะ4เส้น 16,500 ลูกค้าค่ะเป็นโปรโมชั่นดีดีพี่ๆนะคะนี่คือขอบ18ของอีซู เนาะลูกค้าค่ะพรุ่งนี้ร้านเปิดนะลูกค้าวันพุธนี้ร้านเปิดค่ะเปิดเฉพาะกิจเลยเปิดสำหรับรอลูกค้า ต่อเจริญการยางทุกขั้นเลยเพราะว่าพี่สะดวกมาวันพุธเดี๋ยวก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะพี่เนาะก่อนเดินทางไกลพี่มานะแวะมาได้เลยค่ะพี่พรุ่งนี้ร้านเปิดแต่8 โมงนะคะถึง5 โมงใครมาหลังเวลาแจ้งน้องล่วงหน้าได้เช่นเคยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มารับชมนะคะขอบพระคุณค่ะ